เอาเลยครับทุกคนก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง INNVER ด้วยนะครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Rengoku Shiny All Star กันนั่นเองนะครับทุกคนตัวนี้เลย นี่ ผมก็ทำการปั้นสุดเรียบร้อยทำต้นไม้ทำ stack อะไรตันหมดแล้วนะครับทุกคนเราจะมาดูขั้นสุดของมันกันนะครับว่ามันจะแรงถึงขนาดไหนกันเลยดูค่าวางของมันก็เริ่มต้น 3,000 แล้วนะทุกคน โอเค เมื่อวานนี้ผม AFK เล่นๆมาแล้วก็ได้มาเฉยเลยนะครับทุกคนเป็น shiny นะค่อนข้างที่จะออกยากนะครับทุกคนโอเคนะ เดี๋ยวลองไปรับชมในเกมกันเลยนะครับทุกคนว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับท่านผู้ชมโอเค let's go let's go โอเคเลยนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวเรามาลองวางมันกันเลยนะครับทุกคนโอเคนะ แต่สิ่งที่ทำให้ผมเวอร์มากเลยทุกคนดู damage เริ่มต้นของมัน 6.8K ทุกคน ทุกคนดู 6.8K นะโคตรแรงเลยนะครับทุกคนโอเค มาขั้นแรกของมันก็ตีเป็น AOE นะเป็น Full AOE นะครับทุกคน Full AOE นะมี Passive มีอะไรด้วย อันนี้ผมปั้นสุดมาหมดละน่าจะแรงสุดละโอเค เดี๋ยวมาขายวางตัวนี้ก่อนนะครับทุกคน ขั้นแรก 6,800ขั้นที่2 9,000ค่าอัพ4,200นะ ตีไวด้วยทุกคนดู โคตรแรงอะ่ะ แล้วผมใส่คี3 Mark 1นะโอ้โหบอกเลยสุด มาไปดูขั้นต่อไปของมันกันเลยนะครับทุกคนโอเคนะ โอเค เริ่มเลย อัพต่อไป5,600 damage เพิ่มขึ้นมาเป็น12,000นะทุกคน โอเค ขั้นต่อไปเลเวล3ครับ7,700 21,000นะทุกคน ตีเป็นลาย AOE นะ ขั้นต่อไปเป็นลาย AOE 34,000แล้วทุกคนดู damage โคตรเวอร์เลยอะ46,000แล้วทุกคน รอบต่อไปตีเป็น Circle นะทุกคน Circle AOE แล้วดูโอ้โหแล้วดูวง โอ้โห แล้วดูวงผมบอกเลยความแรง โซโล่อันนี้สบายเลยทุกคนดูดิ ขนาดไม่ใช่ด่านที่มันชนะทางนะเนี่ย โอเคมาเรามาดูตอนอัพสุดเลยนะทุกคน โอเค อัพสุดหมดเลย skill กดผมว่าน่าจะไม่ต้องอธิบายเยอะน่าจะเป็นแบบกดที damage ก็บึ้มบัมซัมเบ้ดูทุกคนนี่ damage บวก210 and chance after damage โอ้โหก็คือแบบกดทีนี่ระเบิดบุ้มบัมซัมเบ้นะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะทุกคนนี่ กดปุ๊บ นี่นะทุกคน ไม่ต้องคิดเยอะเลย damage บึ้มบัมซัมเบ้นะทุกคนนี่ โหทุกคนดู40,000คีทีเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูมันติดคีกันนะทุกคน ยังไม่ติดคียังไม่ติดคี ยังไม่ติดคีติดคีหน่อย คือเนี่ยติดคีทุกคนเห็นไหมติดคีเป็นแสน อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึง เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยทุกคนมาเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย โอเคขั้นสุดท้ายมัน ดูใกล้ๆเลยนะทุกคนนี่ประมาณนี้ 74.8 ติดคี โอ้โหคูณ damage ไปอีกโอ้โหบอกเลยแรงจัดนะทุกคน มา ผมว่าเป็น damage ไฟที่แม่งแบบ โอ้โหแรงสุดละมั้ง ดูโคตรแรง ตูมทีเดียวหาย โอเคนะทุกคน ติดขีเท่าไหร่อ่ะติดขี damage เท่าไหร่อยากเห็น 140,000ป่ะทุกคนมันนี้มันเห็นแบบเออใช่ทุกคนโอ้โหติดขีที่150,000ติดขีที่150,000นะทุกคน กด ulti ดิ โอ้ โห ยังไม่ทันดูหายไปหมดแล้ว เอาเป็นว่านะครับทุกคนประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมผมลืมเดี๋ยวผมออกไปใส่ชุดให้ดูนะครับทุกคนว่า ใส่ชุดตอนใส่ชุดจะลักษณะประมาณไหนนะ โอเคทุกคนเรามาดูชุดของเจ้าตัว renguku กันนะครับทุกคนโอเคนะ อย่างแรกจะเป็นท่าทางนะทุกคนท่าทาง ไปถือดาบอย่างนี้ดาบของ renguku นะทุกคนนี่ โหโคตรเฟี้ยว นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูชุดของมันกัน นี่ นี่เป็นชุดของ renguku นะทุกคนอันนี้มันอาจจะติดบั๊กนิดนึงนะติดบั๊กชุดนิดนึงนะแต่ชุดมันก็เป็นเหมือนอันนี้เลยทุกคนด้วยเห็นปะ ชุดเป็นเหมือนของเจ้าตัวนี้เลย ก็อันนี้ค่อนข้างสวยนะเป็น feel แบบ เป็น feel ในอนิเมะเลยอะทุกคนก็เฟี้ยวอยู่ นะทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนฝากกดติดตามกันด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครที่กำลังจะสุ่มก็ขอให้โชคดีกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย